สวัสดีครับ
ทางนี้
สวัสดีครับ ครับผมนาวินนะครับ
ผมเปรมครับ
วันนี้นะครับเราสองคนจะมายกตัวอย่างสิ่งที่ดีและสิ่งที่ควรปรับปรุงในชุมชนหออินเตอร์ของเราครับผม จะเป็นไง ไปชมกันเลย
ชมกันเลยครับ
สวยจังมาอยู่ปารีสเลย โสดฮะ
Angel wings spread over water, one wishes, guarding the dreams and
ตัวอย่างที่ดีของชุมชนเรานะครับ คือการจอดรถที่มีความเป็นระเบียบนะครับ เราจะสังเกตว่าข้างหลังนะครับ จะมีการจอดรถที่เป็นระเบียบมากนะครับ โดยจะแยกส่วนของฝั่งมอเตอร์ไซค์และฝั่งรถยนต์ได้เป็นอย่างดีนะครับผม และนี่นะครับคืออีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีของชุมชนของเรานะครับ คือการคัดแยกขยะนะครับ อ่าส่วนของขยะที่เป็นขวดน้ำหรือว่ากระป๋องนะครับ ที่สามารถนำไปรีไซเคิลได้ เราก็จะมาแยกตรงบริเวณนี้นะครับ และส่วนของขยะที่เป็นขยะแห้งธรรมดาหรือว่าเศษถุงพลาสติกนะครับ ก็จะใส่ถังสีน้ำเงิน และในส่วนของถังขยะสีเขียวนะครับ ซึ่งเป็นที่ทิ้งขยะของขยะเปียกนะครับ ก็จะนำไปทิ้งอีกที่หนึ่งนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการกำจัดขยะนะครับ
Together. But I'll always know that our love was true. And when it's done, we will walk where the road meets the sun.
ตัวอย่างของความมักง่ายในชุมชนนะครับ บริเวณท้องถนนนะครับ ตัวอย่างเช่น การขี่รถบนฟุตบาทนะครับ อาจจะเกิดจากความมักง่ายของเราความสะดวกสบายนะครับ แต่มันก็อาจส่งผลทำให้เกิดอุบัติเหตุ เสียหายทั้งทรัพย์สินและชีวิตครับ ครับ ก็จากการที่เราลงไปสำรวจชุมชนเรื่องความเป็นระเบียบเรียบร้อย และพลเมืองที่ดีนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าถึงแม้จะมีบางคนที่ไม่ทำตามกฎระเบียบก็จริง แต่ก็ยังเป็นส่วนน้อยของสังคมนะครับ โดยปกติคนส่วนใหญ่ก็จะปฏิบัติตามกฎของระเบียบของสังคมครับ
และอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่พูดถึงก็คือ ถึงแม้ว่าจะมีการแยกขยะแล้วนะครับ แต่บริเวณที่ทิ้งขยะก็ยังมีไม่เพียงพอ และบริเวณจอดรถอยู่บริเวณหอพักอินเตอร์นะครับ ยังมีจำนวนน้อยกว่าความต้องการของผู้ที่พักอาศัยนะครับทำให้รถยนต์จอดไม่พอ อีกทั้งยังไม่มีร่มให้กับยานพาหนะนะครับทำให้พายานพาหนะของเราอาจเสื่อมสภาพเร็วกว่าที่กำหนดด้วยครับผม
ครับงั้นก็ขอจบการนำเสนอของเราเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ตัวอย่างที่ดีของสังคมเอาของแบบ สวัสดีครับผม และนี่นะครับคือ อีกหนึ่งตัวอย่าง ถูกต้อง มาทำการยกตัวอย่าง เราจะมาทำการ
ทำการยก